พสกนิกรร่วมรอส่งเสด็จขบวนเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไปยังพระบรมมหาราชวัง ตลอดเส้นทางการเคลื่อนผ่านพสกนิกรชาวไทยถึงกับหลั่งน้ำตาไหลรินออกมาด้วยความอาลัย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยสถิตอยู่กลางใจปวงชนชาวไทยทุกคน
นั่นเป็นเป็นเป็นความรู้สึก คือมันปลื้มในหัวใจคือชื่นใจมากเลยเพราะว่าแม่ ไม่มีแม่ แม่คือ แม่ไม่ได้อยู่กับเราเออแล้วแม่ก็ เห็นพระองค์ท่านทุกวันเลยในทีวีอ่ะก็เออ เมื่อไหร่เราจะได้เจอ พระราชินีองค์นี้อะไรเงี้ยแม่ไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตเราอ่ะขาดแม่ ไม่เคยคิดเลย ยิ่งทำให้เราแบบสู้ชีวิตอ่ะสู้ชีวิตแบบเนี่ยเราได้เจอแล้วอะไรแล้วเนี่ยคือพลังของเรา ค่ะพระองค์ท่านคือพลังของเรา
มันตื้นตันใจค่ะ มารับแม่กลับบ้านก็ดีใจแล้วค่ะ อืมเหมือนก็มารับแม่เหมือนแม่ไม่มีแม่อีกแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ตื้นตันใจมากเลยค่ะ
ตลอดเส้นทางการเชิญพระบรมศพเต็มไปด้วยคราบน้ำตาของปวงประสบนิกรที่หวนคิดถึงแม่ของแผ่นดิน พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ทรงมีพระราชจริยวัตรที่งดงาม เป็นแบบอย่างให้ปวงชนชาวไทย
เรามีความภูมิใจมากเพราะว่าท่านงดงาม ท่านเองเนี่ยเป็นพระราชินีที่สวยที่สุดในโลกอะค่ะแล้วท่านแล้วก็ท่านก็โปรโมทความเป็นไทยผ้าไทย ดังนั้นเนี่ย ผ้าไทยเราก็ยังไปสู่โลกเพราะว่าท่านนะคะแล้วก็ก็เนี่ยค่ะเราก็รู้สึกว่า ประเทศไทยก็คือแบบ มีมีท่านเป็นเป็นพระบรมโพธิสมภารจริงๆ
ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระบรมมหาราชวัง จะเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหาย ความสูญเสียครั้งใหญ่จะสถิตอยู่ในใจของคนไทยตลอดกาลชั่วนิจนิรันดร์
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ